ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ากศนนะคะ ว่ากศนนะคะมีความเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมถึงเรียกว่ากศนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ห้องสมุดของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆค่ะ ค่ะสำหรับคำว่ากศนนะคะ กศนก็คือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมานะคะ อันยาวนานค่ะ แต่ก่อนนี้นะคะคำว่ากศนนะคะ ก็แปลว่าการศึกษานอกโรงเรียนค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ หลังจากมีพระราชบัญญัตินะคะ ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ พุทธศักราช 2551 นะคะ เกิดขึ้น กศนจึงหมายถึงการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนั่นเองค่ะ หน่วยงานนะคะสังกัดกศนนะคะ ก็มีอยู่หลายระดับค่ะ ส่วนระดับกลางนะคะ มีชื่อเรียกว่าสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ และมีชื่อย่อว่าสำนักงานวรรคกศนจุด และมีเลขาธิการนะคะ กศนนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดค่ะ ของข้าราชการและบุคลากรทุกประเภทค่ะ ค่ะ และระดับจังหวัดนะคะ เรียกว่าสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดค่ะ หรือกรุงเทพนั่นเองนะคะ และมีชื่อย่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสำนักงานวรรคกศนจุดวรรคจังหวัดหรือกรุงเทพค่ะ แล้วก็มีผู้อำนวยการนะคะสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ จังหวัดหรือกรุงเทพนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดค่ะ แล้วก็ข้าราชการนะคะ และบุคลากรทุกประเภทในจังหวัดนะคะ หรือกรุงเทพค่ะ ค่ะสำหรับระดับอำเภอนะคะ เรียกว่าศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนะคะ มีชื่อเรียกย่อว่าสำนักงานวรรคกศนจุดอำเภอค่ะ แล้วก็จังหวัดหรือกรุงเทพนะคะ มีชื่อย่อนะคะว่าสำนักงานวรรคกศนจุดจังหวัดค่ะ หรือกรุงเทพนะคะ มีผู้อำนวยการนะคะ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะอำเภอหรือเขตนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดค่ะสำหรับข้าราชการนะคะ แล้วก็บุคลากรทุกประเภทที่อยู่ในอำเภอแล้วก็เขตค่ะ จากนั้นนะคะสำนักงานกศนนะคะ ยังมีหน่วยงานในสังกัดอีกหลากหลายประเภทเลยนะคะ เช่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ กลุ่มเป้าหมายพิเศษค่ะ แล้วก็สถาบันส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ อาคารเสมารักษ์ค่ะ แล้วก็ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษานะคะแล้วรวมไปถึงศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ แล้วก็สถาบันการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ ภาคแล้วก็ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพนะคะ ราษฎรไทยในบริเวณชายแดนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับชื่อหน่วยงานกศนนะคะมัน มีชื่อที่ค่อนข้างยาวนะคะ ท่านสามารถเรียกชื่อย่อได้นะคะ ซึ่งจะเรียกว่าสำนักงานวรรคกศนจุด หรือจะเป็นสำนักงานกศนจังหวัด และกศนอำเภอก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำว่ากศน หวังว่าทุกท่านนะคะ จะเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานและปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานกศนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ